สวัสดีค่ะช่อง Mama_F นะคะ เรามาเจอกันวันนี้เช้าวันพฤหัสที่ 30 พฤษภาคมค่ะ เหมือนเดิมนะคะ มาถึงตลาดเวลา 6:30 แล้วก็เริ่มเดินจากด้านหน้าพันทิพย์พลาซ่าบางกะปิริมถนนใหญ่นะคะ มะละกอ 20 บาทไชเท้าเป็นไชเท้าจีนนะคะ 20 แตงอ่อน 20 เห็ดเข็มเบอร์รองค่ะ 10 บาท เห็ดถ้วย 10 บาท หอมใหญ่จีน 30 นะคะ แตงกวา 25 มะเขือเปราะร้านนี้ 30 คะน้า 35 ผักบุ้งจีนร้านนี้ 30 ชะอมกำละ 15 ผักกาดลุย 20 บาท กะหล่ำก็สวยๆเลยนะคะ กิโลกรัมละ 20 บาท พริกนี่ขายเป็นกระจาดค่ะ ชะอม เบอร์นี้ 15 ชะอมเบอร์นี้ 12 เห็ดรวม 20 อันนี้ก็ทำเป็นกระจาดนะคะ ถ้าเป็นโลก็กิโลกรัมละ 25 บาท แตงกวามะนาวใบละบาทค่ะ แม่ค้าบอกว่าขี้เกียจขนกลับบ้านแล้วเลยขายใบละบาท เมื่อคืนนี้กลางดึกขายใบละ 2.50 บาทนะคะ พริกแดง 60 มะเขือเปราะร้านนี้ขาย 20 บาทค่ะ สวยๆอ่อนๆแบบนี้เลยนะคะ มะม่วงแก้วขมิ้นดิบกิโลกรัมละ 30 บาท เป็นมะม่วงเปรี้ยวนะคะ อันนี้ผักเริ่มทำเป็นถุงแล้วค่ะ ตะไคร้กิโลกรัมละ 10 บาทนะคะ วันนี้ ชะอมร้านนี้กรัมละ 10 กระชาย 85 พริกเขียว 60 บาท น้ำเต้า 40 มะเขือม่วง 40 บาท มะนาวร้านนี้ 2 บาท มะเขือเปราะ 18 ถั่วลันเตาหวาน 100 ผักฮ่องเต้ 50 กะเพราร้านนี้ 20 บรอกโคลี 35 บาท หอมยำ 35 มะเขือยาว 30 อ่อนๆเลยนะคะ บวบเหลี่ยม 35 โหระพา 30 บาท ชะอมร้านนี้ก็ 15 ผักกาดแก้ว 35 ลุย 18 คะน้า 25 ผักบุ้งจีน 20 โอเบอร์รอง 35 ชีจีน 100 ผักอันนี้ผักอะไรนะ 50 บาท คะน้านี่ต้นเล็กต้นใหญ่ 25 บาทเท่ากันเลยนะคะ หน่อไม้ร้านนี้ 35 บาท มะนาวใบละ 2 กระเทียมจีน 70 พริกเขียวชี้ฟ้า 50 ขิงแก่สวยๆ 65 บาท พริกสวนเป็นสวนเชียงใหม่นะคะ 180 บาท แตงกลาง 15 ผักกระเฉดกรัมละ 15 ผักบุ้งจีน 25 คะน้าร้านนี้ก็ 25 นะคะ หน่อไม้ 35 บาท แตงกลางยกถุง 100 ถึง 110 มะเขือเปราะร้านนี้ขาย 15 ต้นหอมเบอร์รอง 120 มะละกอยกถุง 120 ถ้าเป็น 2 แถว 180 ค่ะ ต้นหอม 110 ถึง 120 นะคะ ผักชี 110 บาท ท้อสีดา 70 บาทเท่ากันค่ะร้านนี้ ผักหลายๆอย่างราคาเริ่มลดต่ำลงนะคะ อย่างมะเขือม่วงน้ำเต้านี่ก่อนหน้านี้อยู่ที่ประมาณ 80 บาทค่ะ เดี๋ยวนี้ก็ลดลงแล้ว ผักบุ้งจีนร้านนี้ 10 บาท แต่ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นเบอร์รองหรือเปล่า ถ้าเป็นเบอร์รองซื้อมาก็ต้องแต่งออกเยอะ มะเขือเปราะร้านนี้ 20 บาท แตงกวา 26 บาท การเลือกผักนี่เราก็ต้องดูดีๆด้วยนะคะ การที่ราคาถูกมันก็มีหลายเหตุผล บางครั้งเขาก็ต้องการลดราคา เพราะแม่ค้าต้องการจะกลับบ้าน หรืออีกอย่างนึงก็คือผักเป็นเสียหายเน่าแบบนี้ค่ะ เราต้องเลือกให้ดีๆ ต้องหาของที่ราคาถูกและสวย แล้วก็ต้องตัดสินใจให้ได้ไวด้วยค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเลือกนานก็ไม่น่าจะดีนะคะ ร้านนี้ถั่วฝักยาว 35 บาท ดอกกระหล่ำจีน 60 บาท บรอกโคลี 45 หอมพม่าซ้ายมือนั่นกิโลกรัมละ 65 นะคะ ร้านนี้พริกหวาน 50 บรอกโคลี 35 ผักบุ้งจีนร้านนี้สวยๆเลยนะคะ เขาแต่งใบที่เสียออกให้ด้วยค่ะ กิโลกรัมละ 20 บาท กะเพราแดงกิโลกรัมละ 20 บาทค่ะ ผักกาดหอม 40 พริกแดง 40 บาท ลุยร้านนี้ 20 กระหล่ำเป็นเบอร์รองนะคะ หลวมๆหัวเล็กๆ 15 บาท แล้วก็ซ้ายมือสุดท้อสีดา 60 บาท ร้านนี้ขายผักเบอร์รองค่ะ ก็ต้องเลือกดีๆค่ะ แตงร้าน 20 แตงกวา 20 กระหล่ำสวยๆ 20 มะเขือเทศท้อยังไม่ค่อยสุกดีนะคะ ยังออกอมเป็นสีเขียวๆหน่อย กิโลกรัมละ 80 บาทค่ะ พริกแดงเด็ด 50 แตงกวาร้านนี้ขาย 15 บาท มะเขือเปราะก็ 15 บาทค่ะ ร้านนี้จะขายผักถูกนะคะ ผักกาดหอม 50 โหระพา 25 ต้นหอมเหลือน้อยแล้วนะคะ กิโลกรัมละ 100 มะเขือเปราะร้านนี้ก็ 15 บาท เป็นยังไงกันบ้างคะ ราคาผักเช้านี้ พออากาศเริ่มไม่ร้อนมาก เริ่มมีฝนนี่ ผักก็ออกสู่ตลาดเยอะ ราคาถูกลงแล้วนะคะ รับชมแล้วอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องมาม่าด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่มาม่าลง ขอบคุณที่รับชมค่ะ